ครับ กับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย หาทำเลใหม่พี่น้อง ทุลักทุเล จะสิไปหาทำเลไหนเนาะ ถ้าสิเว้าแต่อยู่ในป้อมแล้วก็สิ ซ้ำๆซากๆเนาะพี่น้องย่างอ้อมป้อมอยู่นี่ล่ะ เออมาส่งข่าวส่งข่าว มาพบจากพี่น้อง ก็ มื้อนี้ก็สิมาให้ แนวทาง อ่าพี่น้องพ้องปายซื้อบ่ทัน ที่แรกก็ว่าสิให้วันที่ใกล้ๆหวยออกพู้นล่ะ ก็เลย เปลี่ยนใจ เซียนหนองคายใจอ่อน ก็เลย ย้านพี่น้องซื้อบ่ได้ แต่ว่าบางบางหม้องก็ ซื้อก็ซื้อก็ มื้อหวยออกเนาะพี่น้องเนาะ บางมื้อบางหม้องก็ได้ บางหม้องก็ ซื้อได้ก่อนจั่งซี้ บางหม้องก็เต็มแล้วจั่งซี้ เออเช้านี้มาก็ ผู้ใดที่อยู่ใน LINE น่ะคือสิได้เบิดซุคนน่ะเนาะครับเนาะ เพราะว่า แอดนี่ไล่ ส่งให้เบิดซุคน โอ้ส่งบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องหลายคัก ผู้ใดขาดตกบกพร่องก็ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ มันตอบบ่ไหวมันหลายคัก อาจสิเลื่อนผ่านหรือมันบ่ โชว์บ่เด้งก็ทักมาใหม่ครับ ว่ามื้อเช้านี่ก็ไล่ตอบเบิดทุกคนให้เบิดทุกคนครับ เผื่อบางคนเพิ่นก็ อยากไปซื้อก่อน บางคนก็เพิ่นก็ จะเก็บไปไว้เปรียบเทียบจั่งซี้ ก็แล้วแต่เนาะ ดวงไผดวงมันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิมาให้แนวทางคือเก่า เดี๋ยว พุ่นล่ะโค้งสุดท้ายมื้อใด วันที่ วันที่สามสิบบ่พี่น้อง เดี๋ยวสามสิบ สามสิบ สิลงโค้งสุดท้ายให้ ประมาณนั้นล่ะ โค้งสุดท้ายก็สิได้ย่อให้คือเก่า สามหางก็สิมีคือเก่า จับตาเบิ่งให้ดีๆ เตรียมตัว ผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งสั่นเตือนไว้ เดี๋ยวมันสิบ่พลาด ผมลงคลิปอีหยังมันก็สิได้เด้ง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 บางคนก็ว่าบ่เห็น บ่เห็นจั่งใดบ้านเมืองเพิ่นยังเห็นเนาะ ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ หลายคนอยู่ที่ว่าบ่เห็นบ่ได้เบิ่ง บางคนก็บ่บ่เบิ่งฮอดคลิป อยากได้แต่เลข โทรมาสอมาถามอยู่ อันสอถามมันบ่พอ เอาไป ก็ว่ามันสิไปเฮ็ด อั่น ลงทุน อันเป็นร้อยเป็นพัน ลงทุนสิบบาทพี่น้อง ค่าเน็ตมันได้อยู่ติ ค่าเน็ตมันได้อยู่ติ ค่า Wi-Fi มันได้อยู่ติ ทางอาจารย์เองนี่ ทางเซียนเองเนี่ย ก็หวังว่าพี่น้องน่ะ มีโชคมีลาภแล้ว ก็อย่าลืม ตัวอาจารย์ตัวเซียนเนี่ย ก็มีความหวังอยู่ ถูกน้อยถูกหลายก็ให้คิดฮอดแหน่ บางคนถูกแล้วก็เสยครับ เสยบ่รู้บ่ชี้ แบบ จอบเบิ่งอย่างเดียว บ่รู้บ่ชี้บ่ตอบรับ แต่ว่าพอสิเอาหวย เขี่ยวเราครับ เขี่ยว เราให้ช้าก็พิมพ์ต่างๆนานาครับ อันคนลักษณะแบบนั้น มาเขี่ยวมาขอด มันบ่แม่นแนวสิมาเขี่ยวมาขอดครับ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล เอาไปแล้วก็ลงทุนสิบบาทครับ สิไปเอาไปซื้อเฮ็ดหยัง สิไปลงทุนเฮ็ดหยัง เอาไปเฮ็ดไปแล้วมันก็บ่คุ้มค่า มันบ่พอสิได้อิหยัง ค่าปลาทูก็บ่ได้ ผมว่ามันเป็นการรำคาญครับ คันเอาเฮาให้ช้าก็พิมพ์มายาวคาศอกพู้นครับผู้ใดสิไปอ่านหวาดไหว มันต้องเข้าใจเด้อว่ามันสิมาคุมเอาเฮาเอาไปให้ไปแล้วว่าบ่ถูกบ่ได้มันเป็นไปบ่ได้ครับสามงวดซ้อนๆน่ะเจ้าไปอยู่ไสมาว่าบ่ถูกบ่ได้เออคันว่าซื้อบ่ได้ซื้อบ่ได้ก็ว่ามันอั้นครึ่งเดียวครึ่งเดียวก็บ่อยากเอามันพากันท่าใหญ่ครับท่าใหญ่ครึ่งหนึ่งก็เอาโลดคันรู้ว่ามันสิถูกปานนั้นท่าใหญ่องค์มันก็บ่ได้แล้วเขาเจ้าขี่แล้วจั่งหาขอนมันก็บ่ไหวอันล่ะพยายามคันเราเอาให้ไปแล้วน่ะอันนั้นอันนี้ผมว่าถ้าเป็นจั่งซี้น่ะถ้าลำไรหลายผมสิบล็อกมันบ่ไหวมันหลายคนหลายก็ปวดหัวอยากได้ของฟรีเขี่ยวขอดเรามันบ่แม่นเดะอันนี้ก็บ่ได้มาจ่มสู่ฟังหรอกครับเว้าสู่ฟังนี่ล่ะอธิบายมันเป็นบางคนบางคนเพิ่นก็ดีดีขอบคุณหลายๆที่ว่ามีน้ำใจดีๆซึ่งกันและกันยังคิดฮอดอาจารย์หรือเซียนหนองคายอยู่ขอบคุณหลายๆครับที่เพิ่นมีน้ำใจผู้บ่มีน้ำใจซุมขี้ถี่มักม่วนนี่ก็พยายามอย่ากวนจั่งใดมันก็ได้คือเก่าครับอดเอาบ่แม่นมาเขี่ยวเอาเขี่ยวเอาก็สิบบาทหนึ่งก็จักสิเอาไปเฮ็ดหยังหั้นล่ะผมก็บ่อยากเว้าหลายดอกซื้อลอตเตอรี่ไว้ว่าซั้นน่ะก็ไปเลือกซื้อจักสิไปซื้อตัวใดพิมพ์มาอยู่หั้นพิมพ์มาก็ซื้อตัวใดอาจารย์เราแนะนำไปแล้วอย่าไปเลือกหลายผู้บอกเองก็บ่รู้คือกันนั่นล่ะเน้นให้หน่อยค่ะเน้นให้หน่อยมันเน้นอยู่บางเทื่อน่ะบางเทื่อเน้นน่ะเซียนเน้นน่ะมันก็บ่ถูกมันบ่ถูกตัวรองซะพยายามมันก็เชื่อหลายบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะใช้พิจารณญาณของเจ้าของมันบ่มีไผว่าสิไปแม่นคักปานนั้นดอกเราก็ซื้อตัวหนักตัวเบาเอาบ่แม่นว่าไปเลือกสิให้มันถูกโป้งๆโลดมันเป็นไปบ่ได้ครับมันบ่มีผู้ใดสิมาแม่นปานนั้นขอให้มันเข้าจับคู่ก็พอแล้วพี่น้องผมก็ถือว่าสูตรสูตรใหม่นี่เดินดีอยู่ มาพิจารณาเอา บางเทื่อก็ มันก็ขีดเส้นใต้ก็บ่ถูกตัวเน้นบ่ถูกเนาะ มันสองงวดแล้วเด้ ที่บ่เข้าตัวเน้นแต่ว่ามันมีโค้งสุดท้ายเน้นให้งวดบางอย่างนี่ ก็ คอยติดตามต่อไปเบิ่งมันสิเข้าบ่งวดนี้ ก็ ผู้ใดอยากลงทุนผู้ใดอยากซื้อก็ พยายามเสาะหา ซื้อให้ได้ครับ ภายในหกหางนั่น ซื้อตัวหนักตัวเบาเอา มันดีกว่าบ่ได้ บางคนก็พิมพ์มา อ่า ได้ครึ่งหนึ่งก็เลยไม่เอานั่นละ คนเขาเอิ้นคนท่าใหญ่ เอาไว้ก่อนกำขี้ดีกว่ากำตดครับ ดีกว่าบ่ได้หยังเลย ได้ครึ่งหนึ่ง ก็ยังว่าได้อยู่ มันสิไปเฮ็ดคุ้มเขาเจ้าขายมันก็บ่ได้เขาเจ้าก็ย้านคือกันเจ้ามือก็ได้ ดีแล้วเขาเจ้ายังรับ ดีแล้วเขาเจ้าบ่ ปิดลับไปเลยเนี่ยเราสิบ่มีโอกาสเลย แต่ว่างวดนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจอยู่ ก็แล้วแต่เด้อ อ่า สิทธิของไผมันพิจารณญาณเอา มันบ่สามารถสิไปจับมือผู้นั้นผู้นี้ขีดเขียนได้ดอก ก็ วิเคราะห์เอาว่า สิสมควรสิลงทุนส่ำใดมันก็มีความเสี่ยง อยู่ตลอด มันบ่มีเทวบุตรเทวดาใดสิมา แม่นปานนั้นดอก ขนาดว่าแม่นๆนี่ก็ยังพลาด ผมเองก็บ่เคยว่า เจ้าของสิบ่บ่บ่หลุด มันก็สักมื้อหนึ่งมันก็ต้องมีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ พิจารณาเอา เราก็ ใหญ่เบิดซุคนแล้ว บ่แม่นใหญ่ซื่อๆเฒ่าเบิดแล้ว อย่าให้เว้าหลาย ก็ซื้อหยังก็พิจารณาเอา เล่นหยังก็ลงทุนหยังก็ มันมีความเสี่ยงอยู่ตลอดคำคำนี้ก็สิเว้าอยู่ตลอดว่ามันมีความเสี่ยง มันเคยเข้ามาบางเทื่อมันอาจสิหลุดก็ได้จั่งซี้นะ บางคนก็โอ๊ยบ่เข้าใจอันนั้นอันนี้เนาะพี่น้อง เว้าหลายยายห่าง เอ่อมื้อนี้ก็ เว้าแล้วก็ไป เบิ่งตัวเลขกันครับ นี่พี่น้อง เห็นบ่ แคปเอา เบิ่งดีๆพิจารณาดีๆก่อนสิลงทุน ถูกบ่ถูกบ่มีไผรู้ มันเป็นเพียงแนวทาง พิจารณาเอา มักบ่มัก แล้วแต่ท่านเลย บางครั้งมีหลุด ก็มีหลุดมีเข้า พยายาม พิจารณาเจ้าของลงทุน มันสิมีความเสี่ยงอยู่ตลอดครับ เรื่องสินค้า เรื่องปลาลงปลาร้านี่ก็ ผู้ใดอยากได้ก็ขึ้นเบอร์โทรให้ก็โทรถามเอาเด้อครับ สอบถามรายละเอียดกันครับ ทางเซียนเองเนี่ยอาจสิเว้าผิดเว้าถูก อยากได้เท่าใดเท่าใดก็โทรไปถามเลย มีเบอร์แอดมินให้สองเบอร์ บางคนเขาเจ้าก็โทรมาถามเบอร์ บางเทื่อก็จำบ่ได้ครับ ไปเบิ่งในคลิปแล้วก็หยุดภาพไว้ แล้วก็แคปเอาเนาะครับเนาะ ได้เบิดซุคนยังครับ นะ สุดท้ายนี้ก็ ให้พ่อแม่พี่น้องแฟนช่อง ให้มีโชคมีชัย ให้ร่ำๆรวยๆให้ปังๆ คืองวดที่แล้วเนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ